ดูสิใจเย็นๆสิลูก พ่อแข้งแม่นี่ว่าหนึ่งสองสาม เอาไปได้ไหมล่ะ
ต้องเหวี่ยงแรงๆเหวี่ยงแรงๆฮึบ ไปไปไปได้แล้วไปไป
สี่ห้าหก
ยี่สิบยี่สิบ เร็วเร็วผอมผอม
สิบสาม
เก่งเว้ย
สิบสี่
เก่งเว้ย
เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เราจะผอมเราจะผอมเราจะสุขภาพดี
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เก่งเก่งเก่ง
สามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
เลย
สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด
ห้าสิบห้าสิบ
สี่แปดสี่เก้า ห้าสิบ
เก่ง
เอ็ด ห้าสอง ห้าสาม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีผ่านไป
ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกเอ็ด
หนึ่งนาทีสิบวิ
หกสอง หกสาม หกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ด หกแปด
หนึ่งนาทีสิบห้าวิ
หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
หนึ่งนาทีครึ่ง
เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ด
หน้าแดงยัง
แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด
เอาเอาเอาจะตกแล้วจะตกแล้วหนึ่งนาทีสี่สิบ
แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสอง
เอาสองนาทีสองนาที
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
หนึ่งนาทีห้าสิบวิ
หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สองนาทีพอยัง
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
นี่จะตกแล้วควงขึ้นด้วยเวย
สิบสอง สิบสาม
จะตกแล้วควงขึ้นด้วยเวย
สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
โอ้นานไว้นานไว้
ยี่สิบ
ไม่เจ็บเหรอ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
สองนาทีครึ่ง
สามสิบ พักก่อน
ไม่เหนื่อยใช่ไหม